สบายดีสบายดีพี่น้องพราผมกับสองสแสลบะบ้าน้าสู้นึงละกันสออนนอนพี่น้องสะออนเบี้ยสองส่วนสองส่น <c oughs> นอนตื่นขึ้นมาพี่น้องมือนีหนนะบดไออกลลาเด้อร์มิตานอนนอนนอนตื่นขึ้นมาแล้วก็คืออยากอยากแนวสนสม,สม,สมเพสเพสเปี้ยวเปี้ยวแสแหลก็เลยลไปซื้อกระปุนมาตัมนอนกับาากกสะออนตาู่มือพี่น้องงานตา นี่ไม่ย้ายเลื้งงยงด้่ไม่ย้ายเลื้ยงอยู่ทางลาง่างเป็นพอดีอกอดเข้าอันนี้ก็มีเปลี่ยนอะไรนะปิี่ยจีนพร้อมเนาะพี่น้องหรือว่าปิี่ยมาลาเนาะมึงดูน้ำน,น้องกูดได้เลยใส่จานไว้ก่อน,นอ <laughs> ตัวน,นี้ปิดมาทีสิบหกเนาะกินแบบเผ็ิดเพลิว่านี่บะซวงว่านีก่ก็กินตามเหมือนนด้พี่น้องแบบมันเป็นแบบหมากปลายมัเนเดี๋ยวพี่น้องมันอันนี้อยู่ถ้าตามไซร้ายยิงกับมันโอแก,ก่บบแมนแบบมันโแก,ก,ก่ค่ะจะไปต่า ช่อแม่ยายนอนเป็นหลักกับท่านละมาปันนี้ก็มีเย่เวอรจนสามโมงแหลงล้ะพี่น้องไปแต่แต่สาวๆไปแต่เจ็ดโมงจนเดือนนี้สิเขาสี่โมงยังบอมีวีวีวีแววจะสีหนึ่งเขากินขขาแหลง่ะเดี๋ยวยังมีทัานละมาอยู่พี่น้องยังชิพันลงโซลี่งสัยชินเด็กกรุ๊ปพี่นว่ากรุ๊ปเหมืาก็มานบ่คอยบมีได้เดี๋ยวนะญาเตีมมนาะแสบตูดไปเลย บรรยากาศทีดีพ네 sí, no right? ี่น้องมนีนะคือคือพนจิตกแต่าตกแฝังไเปนแต่พี่น้องนตังไทยเขาจะเ่าเขตเนื้อตกฝนตกเขาจะเล่ตามจุเสีบเจอมีก็คือสิบอดรเรองขีดหนอนนี่เนาะยังขีดขนทางบ่ากุ้ง่านกุ้งไส้อยาแบงหนวได้กิน่น กิน okay. แค่คณะเหมือนกคไปมสดีมเิ่นกินน้าบได้พี่น้องเนาอันนี้เขวมาทานหรือเศ้าว่าีบาบาีเอฟซีอะนี <inaudible> ่ยวบาดีเอสวยไปบาดีสวยเด้อบาดี้วบาีเนพี่คัปาไปๆบายบีมาตรงเหียนบีจะหน่อยจีบมหา ตอนแรกใส่สุดนี้แล้วหายหนแหละไปเลยไปเลยเพราะสูตรข้าวเปลือยไปหนึ่งนเอ้ยแซนเดียร์พี่เนาะกิฟต์สซนเดียร์พี่เนาะแซนเดียร์ลีความจริงน้ำตาลน้ำตาลลงไปข้าวเองผงเ,เห็ตาเด้อค่ะแม่จะบายดีบอกอื้มเห็ดตมันเป็นยังไงนะน้องชันละสบายดีได้สบายดีพอมาตรงเหี้ยน

มีมะกอ,อกไหมมีค่ะมีจานมีมใส่จัะหน่วยสองหน่วยมีลางสองห้องนอนสิบปอเพนนะกระปุน่ะเราเรียกสิบเติมอันนั้นพริกป่นแบบแมนใส่พริกป่นตรงนั้น,นไปนอนออดูบนะรรยากาศที่เป็นต็นนอนนะนอนท่ากันลูกซักเครื่องแล้วก็ไปกินนั่นเขาเปียกเป็นเขาเสาเลยเขาเพริ่งแต่ก็มานนอนตามกระปุกมัน ไม่มันถุกป็นยังอิงโตขู่่าตื้นกะปุกยัางเขากันใส่ปรนะเด,นะดียวเวลาเนะี่ สน้องไปเนี่หนึ่งอาหจนเสียง <c oughs> ุ้ยเสียงเะอิงเ็ดแล้วกะปีเด้ใส่หมกกะปีจะกะปีในนงจะหอมไปกะปีเวียดเด้ยมาใส่พีเวียดแล้วมันเสียบอืมเถิงอืเถิงืกบปข้าวปุ้นจา้าหรืหขอขนมจีนยีนี้เขาจะบ่คอยต่ำเาละ ก็จะาโบกโบกตามเดี๋ยวนี้ก็จะเออาันนี้เองนี่อีกยังก็เลยก็จะเนี่ยหัวกบยังไงโบอกมาซึงว่ากระปุกน่ตจะกี่ห้องปลาเลือดเราบีบเเองเอออันนี้นะก็จะใส่แป้งก็จะมีโบกี้นะคะวันนี้ปลาเลือดเราเขาใส่ขาวพี่น้องเราจะเอาพี่น้องเราจะแดงแบบแดงแดงอันในกล่องคือประเด็น เป็นน้ำสีขอค่ะที่จริงนะแดงได้พี่น้องแดงนี่เนี่ยทะเลยูเหล่ยใช่ไหมเนี่ยยูปิจักกัมมาแต่โคกัมาพี่น้องว้าค้มแตะว่ากัมากิ้นกันได้เซ็ตมือเด้พี่น้องมาจังนู่น ตังเสียงขุดโคกลุยโดนนึยิ่ส่มาแต่ขุดอรอาเลยมาแตุ่ดนเลยนี่หอมมุกเขียพี่น้องมเขียดอ่ะม่เงือกะม่เงือจะเป็นมุกเงือมุกินก่อนเด้อแสบแสบแสบ พักรอันนว่สไไม่ใ่ว่าหน้ากบาอยากแจ้งบันได้เด้อพี่น้องมันนี่มันพ้นเหมือพ้นเนี่มันคึอพี่น้องึนพา้นนอ่ะเด้อพี่น้องเด้อไม่มากนม่ใญ่น้อยมากหอดกับวานป่าเอดีมามาถือกันอันนี้พอดีได้ผลมาน่ะเจวจีนเจวมาลายเจบาน่นได้ทั้งกุ๊ปได้ทั้งหอยแต่ว่าหมือนแต่งกัมีเด้อพี่น้องั้างลุงโอก

มือกองหมกินเนาะมือกองมกินกงยาอันมือกองมือกองกินบัวลาแน่กับปนนี่นี่แหละเฮดเพสโพ่ข้าอ่ะนี่พี่นี่กินบัวลา่งากรม่ได้เนมาเร่เรือเนวะบมาเรือตามหงตามหงตามหง ตั้มกระพุดตั้กระยุ้มจีนหอมหอมนี่มันกับเน่าโกตะลีตะลีมันเพียงวิเศษหนึ่งแบบนั้นวิเศษปีงจีนวแแนนน มีตะตีนเียอยู่นี่เนาะอ่าเออตะเสีเล็่กินกันเิคำใหญ่ๆคำกะสวดคำด้วยเพียงๆนะต้าวนน่ะกบกไปจ้างน้ำไผ่ควนะได้โบต้าแห้งคเอมกได้โบตาแตกพี่น้องแย๊สิว่าได้เดียนนี่นะจังนีเองเอามากาเอออันนั้นแล้วมัน ปขางกอก่เอ้นขอเอาไปจีห้องเพลงได้ตาบอดแลน่อยเอ้ีป๊อกเขามากน่เบิ่งหลกังปีนวแล้วนี่หอดปีงฝรั่งด้พี่น้องปีงจีนมือนกันยังมีปิงฝรั่งปงจีนมีเม็ด แต่งีร้านเบอดเพชรนะบอรดเพชรอันนี้หรอพี่คุณ่้ชมพี่เขาซื้อมาจาลเป็นตเดี๋ยวหมปายมันเดีวะมาป้ามีหางนี่เือนี่งก็ยิงนี่มาตินตงพูด อีหกมานะว้อง้ตงระเบิดน้ำมันอ่าอาพึ่งโย่ต้องได้อืมไม่รนี้ไม่ได้หมดระเบิดม่พอจองอืมไม่เ่อะลรมาได้เอืนดองบอกตำส่วส่วขนมจีนทนเวลาอย่งนี้เหรออขนนิอย่างนี้ชนอย พี่เ้องเอ้ยันี่มันจีเพียงพระออ้เกำนหนึงเพียงกินขาดีเด้มาถ้าเวลาพอดีสองคนเดอัวกลัวเพชรมันใบเพชรกินอนยเอเพชรเจอเล้เอกงเ ตเสียงหลรถทั้งลังกับพวกอยู่นะพวพบอกากนลงดงนี่นะโย่ปาไปลองนอน่น้องนังีมเด้ลนี่มาแต่วานแงนี่อือกปาันร้ได้อะไามีเียงป่านี่เามากินแล้วไกินกัข้งจักไม่เอาเห็ดแต่ทางพวกป่าเ้อสิก่อยเรือเห็ดอะไี

มีคนอคนเด้อพอเพศเพรหางยังกินกุ๊บอยู่ได้มอยุขเขียนมุขเขียนเด้อมุขเขียนไปพุดหอ่นี่เนาะแทนแทนสนอยไปพุดนะน่จนแตงน่ค่ะนายเขียนอะไมเขียนเขื่อบไว้หรอวะท่าเขื่อเอนยไว้ก่อไม่ได้กิลองนี้ย่ป็นไงเขิ้นไงม่เนี่เงเนี่ย เข้มไม่เสียพอดีดีจะก่อมกินเสียงะพอดีพี่น้องเอ้ยแม่อันสักขีเมืดกินขาวกินขาวข้ามแน้อยอเอเิกินโควิดัยด้วีเลี้งอย่างไปบยกิขบวยานโควิดบวยานตายย่างตปบวกิกินคู่มือ อยากแต่มกินอากแต่ายตายตายเตายโขาวิดกับยาขาจะตายอดยาบ่บาม่กระิาตตัวเพชรอาหายอันแบงหายบ่นบานบ่อาหายโลปี พ้นโต๊ะอลิบอดิพี่น้องเขาเงีปั๊บ้องเราน้อนองมันก็เอนแล้ออกไปเจอเราคนรเเด้อเือไหมน้องนเบอแล้วกนอะไไม่เยอนะพอแล้วไม่็นยังทายแล้วจะสอน้นหอนคำว่าเก็นหายอยู่พี่น้องไม่เยี้เลื้อมาแจกป่าบุลัตโตสองโต้ละกันเมื่อ เอาน้ำมีย์ปอกเขามีย์ปอกเนอต่สีเสฉะแค่ใาวแต่ปลาแดเขามียปอกนะบ๊มีมะพร้กับตัอันนจานเขาสุกและน้อยหนึ่งด้วยใจข้นหนึ่งทัวร์กับคเดียวโยกันเฉ็บทองกันหวานแต่อันเลอันเดียวดยวเสียยาอันนีูนหยิบบ่นเบอคนหยิบเลือแต่มีย์ปอกผั้เดียวมาไปมา อีมเบิร์ดก็คนพี่น้องเบอเบิร์ดสามกับปุ่นโลนึงเทิงปีนจีนเทิงอันยอในอีพอสื่อนะมุขเขียดเพาะสะอ่อนเห็ดบักเน่มีคนท้าห้ามบักไปเป่งวัวไปใส่ขามันหักพี่น้องมาใหญ่ครบมาใหญ่ครบพี่น้องคขาเพิ่และวหักไรเหมือแล้วกินแลกกับผ้าคายโยคะยายด้วยพี่น้องไหมอีมอีมคักปัญยัง กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนเมื่อวานนี้ออกลาจนลอยจนเพียน้องพี่น้องลายเป็นลายใส่แห้งกับคุดใส่แห้งแค้กไลยเมื่อวานนี้นะมันเช้าหุวหน้าบ้านดินมันแข็งพี่น้องเคิร์บแล้วมันเช้าผ่านแข็งมันแข็งเลยพี่น้องมันลงเคิร์บบื้นกะบื้นมป็นเช้ามีงานดองน้องบ้านน่ะโอเคน้อพี่น้องบัานนี้นะยิ้มแล้วกับผ้าขยศขยายฮะเห็ดเบี้ยเขื่อนพ่อเขื่อนมันมัเนี่ยแสแหละกับซีดาโจ๊บคลิปเลยเนาะไปพอกันไม่คลิปนะ ทำมากันอย่าลืมก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามหายทีมงานสาวๆยูทู u เบอร์น,นี้เราพี่น่องบ๊ายบายสบายดี